ข่าวด่วนล่าสุดค่ะประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สี่เรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยเราไปรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดกันเลยค่ะในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หกหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกรอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดดอยของภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียสและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียสขอให้พี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หกหก หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างและภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้เน้นในส่วนของที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่มไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม หกหก โดยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง มากกว่า สอง เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนจะไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวก็สามารถไปได้เลยช่วงนี้เนาะ ก็ทางภาคเหนือจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นก็เที่ยวให้สนุกค่ะส่วนใครจะไปสัมผัสทางยอดภูของภาคอีสานก็ไปได้เลยนะช่วงปลายปีนี้ถือว่าเป็นการสิ้นปีใหม่อย่าง ค่อนข้างที่จะอากาศหนาวกันเลยทีเดียวเตรียมสุขภาพให้พร้อมเสื้อกันหนาวเตรียมให้พร้อมค่ะสำหรับพี่น้องชาวภาคใต้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักฝนสะสมอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะช่วงนี้มรสุมกำลังแรงขึ้นแอดมินเป็นห่วงทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วหากมีข่าวสารเรื่องพยากรณ์อากาศเพิ่มเติมจะแจ้งจะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยขอบพระคุณมากๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ